อ่ะก็กล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ Dekungcaster TV นะผมนะ ก็สวัสดีนะครับนะเราก็อยู่ในอีเวนต์ของ Build It Play It นั่นเองครับผมนะอ่ะซึ่งอีเวนต์นี้นะครับนะก็จะมีของฟรีทั้งหมด สี่ ชิ้นด้วยกันนะครับผมนะ ซึ่งเราจะต้องเข้าไปเอาใน map นะครับผมนะ ซึ่ง map ที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นั้นก็คือ map นี้เนี่ยแหละครับนะที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นั่นเอง ก็เดี๋ยวผมทำการทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะผมนะ พอทุกคนเข้ามาแล้วนะครับนะก็ให้ทำการเดินไปที่ตรงนั้นเลยนะครับผมนะที่มันมีคำว่า Play It อ่ะทำการกด E ที่เจ้านี่ชึบทำการกดคำว่า redeem code แล้วก็ทำการใส่โค้ดไปเลยนะครับผมนะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ โค้ดนะครับนะ ก็โค้ดแต่ละโค้ดนะครับ ก็จะได้ของไม่เหมือนกันนะนะ ก็สับโค้ดนะครับนะ ก็ให้ทำการพิมพ์ตามผมไปเลยนะครับผมนะ ของชิ้นแรกได้แล้วนะครับผมนะ ก็ต่อไปโค้ดต่อไปเลยนะครับผมนะอ่ะหลังจากที่เราใส่ สี่ โค้ดไปทั้งหมดแล้วนะครับนะ แล้วก็ไปเช็คที่อวตารของเราดูนะครับนะว่าเราได้ของครบหรือยังนะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวผมขอลองไปเช็คที่อวตารผมแป๊บนะครับนะว่าได้ของ สี่ ชิ้นหรือยังนะครับผมนะ อ่ะก็จะเห็นว่าผมได้ของ สี่ ชิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับผมนะ ก็จะมีหูฟัง มีแว่นตา มีหมวก แล้วก็มีกระเป๋านะครับผมนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมนะ เอาเป็นว่านะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนจ้ะ เย้
せーの。オレキさん、もうです。オレキさん、また。オレキさん、確かに。オレキさん、行ってみましょう。サンドです。気になります。いいですね。大丈夫ですか、イリスさん。あそこ。タオルでも絞ってきましょうか。